ตลอดหลายปีที่ผ่านมานะครับผมตั้งแต่ที่เกม Minecraft นั้นได้มีการปล่อยออกมาให้ทุกคนได้เล่นกันนะฮะ ก็จะมีคนนะที่คอยทำพวก mod ของเกมเนี่ยเพื่อที่จะเพิ่มเติมสิ่งต่างๆเข้าไปในเกมนะครับผมทำให้ตัวเกมนั้นมันมีอะไรมากขึ้นนะฮะรวมถึงการที่เพิ่มความสมจริงของตัวเกมเนี่ยเข้าไปด้วยนั่นเองนะครับผม ซึ่งพวก mod ที่เพิ่มความสมจริงของเกมใน Minecraft เนี่ยก็มีไม่น้อยก็เลยทีเดียวนะครับผมในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาอย่างเช่น mod Item Physics ที่จะทำให้การลอยของไอเทมนั้นเนี่ยเวลา drop อยู่บนพื้นก็จะทำให้มันวางอยู่บนพื้นแบบสมจริงนั่นเองนะครับผมและเมื่อไม่นานมานี้นะครับผมก็ได้มีคนปล่อย mod ตัวใหม่ออกมา ซึ่งเป็นตัว mod ที่เพิ่มความสมจริงให้กับตัวเกมในอีกระดับหนึ่งกันเลยทีเดียวนั่นเองนะครับผมโดยที่ mod ตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า Minecraft Physics Mod นั่นเองนะครับ เอาละครับผมก็อยู่กับผมนอหอ risezgamer นั่นเองนะครับผมและวันนี้เราก็จะมาดูกันนะครับผมว่าไอตัว Physics Mod นี้เนี่ยมันเพิ่มอะไรเข้ามาในตัวเกมนี้บ้างนั่นเองนะครับผมแต่เดี๋ยวอาจจะนึกภาพไม่ออกนะฮะว่าการเพิ่มความสมจริงในเกมนี้มันเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวก็จะแสดงให้ดูกันสัก เล็กๆน้อยๆพอหอมปากหอมคอนะครับผม อ่ะ นะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับผมก็ตัวเกมนี้เนี่ยมันจะเพิ่มตัวของเอ่อเอฟเฟกต์ ของ particle หรือการแตกของบล็อกหรือม็อบด้วยนะฮะให้สมจริงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมโดยที่มันจะเพิ่มเอ่อ gravity ของพวกเศษบล็อกทั้งหลายแหล่นะฮะที่เป็นชิ้นๆเนี่ยก็ทำให้มันตกพื้นลงมา แล้วก็ทีนี้เนี่ยนอกจากตัวบล็อกแล้วนะฮะในในใน mod นี้เนี่ยมันก็จะมีการเอ่อเพิ่มเอฟเฟกต์ให้กับพวก ม็อบด้วยนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างของพวกม็อบหน่อยแล้วกันเดี๋ยวเสกหมูมานะครับผมเอาดาบมาตีสักหน่อยอ่ะปึ๊บ นี่ประมาณนี้นะครับผมลอยไปนู่นเลยนะฮะม็อบมันก็จะแตกออกมาเป็นชิ้นๆแบบนี้นั่นเองนะครับผมรวมถึงพวกอ่าซอมบี้หรือแก๊สหรืออะไรพวกม็อบต่างๆด้วยนั่นเองนะครับผมทีนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ เพิ่มเอฟเฟกต์ของบล็อกหรือว่าการแตกตัวของม็อบนะฮะคือมันเพิ่มเขาเรียกว่าอะไรดีความสมจริงในแบบรูปแบบที่ว่าถ้าขุดดินเนี่ยอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูเวลาเราขุดดินเนี่ย มันก็จะไหลลงมาด้วยนะฮะไม่ใช่แค่ขุดหายไปแค่บล็อกเดียวนะฮะประมาณนี้ นะครับผมส่วนทรายเนี่ยเวลาเราขุดนะฮะเราก็จะ เป็นแบบนี้นั่นเองนะครับผมเป็นเหมือนกับดินเมื่อกี้เลยนะครับ ทีนี้เนี่ยพวกโครงสร้างบางอย่างนะฮะอย่างเช่นพวกถ้ำหรืออะไรพวกนี้นะฮะก็จะ มันก็จะพังง่ายๆนะเดี๋ยวนี่ถ้ำอยู่นี่อ่ะเดี๋ยวทำให้ดูนะฮะ ปึ๊บ โอ้ โห นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม โดยที่จริงๆ เจ้าตัว mod นี้เนี่ยเเราสามารถที่จะปรับแต่ง custom option ที่เราต้องการได้นะฮะอย่างเช่นพวก Animation หรือว่าขนาดของพวก particle ต่างๆ อะไรพวกเนี้ยอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมว่าตัว mod นี้เนี่ยเราสามารถปรับแต่งอะไรได้บ้างนะครับผม โอเค ก็สำหรับ option แรกที่เราสามารถปรับได้นะฮะก็คือตัว Mob Physics นั่นเองนะครับผม โดยที่เราจะสามารถเลือกที่จะเปิดหรือปิดได้นะครับผม โดย Mob Physics เนี่ย option นี้เนี่ยถ้าเราเปิดนะฮะเราจะสามารถทำให้ตัวม็อบต่างๆ แตกตัวแบบที่ผมโชว์ให้ดูเมื่อกี้นะครับผม แต่ถ้าเราปิดเนี่ยก็จะมี Dead Animation ตามปกติของตัวเกม Minecraft Default แต่แรกเริ่มเลยนะครับผม ส่วนต่อมานะครับผม option ต่อมาก็คือ Mob Fracturing นะครับผม ตัว Mob Fracturing เนี่ยคือถ้าเราปรับให้มันเปิดนะครับผมก็จะเป็นเอฟเฟกตามปกติของที่ mod นี้ให้มานะครับผม แต่ว่าถ้าเราปิดเนี่ยมันจะเป็นการแตกตัวอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเป็นใช้เป็นชิ้นที่น้อยกว่านะครับเป็นแขนขาหลุดแทนที่จะแตกเป็นชิ้นๆแบบเมื่อกี้นั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับก็คือ Mob Blood นะครับหรือว่าตรงตัวเลยก็คือเลือดของม็อบนั่นเองนะครับผมก็จะเป็น on off เหมือนกันนะครับถ้าเปิดไว้ก็จะมีสีแดงเหมือนเป็นเลือดข้างในนะครับผมส่วนถ้า off เนี่ยมันก็จะเอาสีแดงออกไปนั่นเอง for family friendly content นะครับ อันต่อมานะครับผมก็คือ block physics นั่นเองนะครับผมซึ่งก็จะเป็น on off เหมือนกันนะฮะตัว block physics เนี่ยถ้าเราเปิดไว้นะครับผมตัวบล็อกเนี่ยเวลาเราขุดแล้วก็จะมีเป็น particle แตกออกมาเป็นชิ้นๆ เหมือนปกติที่ mod ให้มานะครับผมแต่ว่าถ้าเรา off นะครับตัวบล็อกเนี่ยมันจะไม่มีแอนิเมชันนั้นนะฮะก็จะเป็นตามแบบ Minecraft ทั่วไป ต่อมานะฮะตัวนี้จะเป็น option ที่เราสามารถปรับได้นะฮะก็คือ Physics Lifetime ครับผมหรือว่าเอาง่ายๆภาษาไทยก็คือระยะเวลาของ particle ของบล็อกหรือม็อบต่างๆ ที่ร่วงลงมาเนี่ยเราจะสามารถปรับเวลาของมันได้ โดย default แล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ วินะครับผมซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยตัว mod เนี่ยมันจะ random วินาทีให้ตั้งแต่ ศูนย์ถึงสาม วินะฮะแต่ว่าถ้าใครอยากจะปรับให้มันหายไปเร็วหรือช้ากว่าเดิมเนี่ยเพื่อเพิ่มความสมจริงในรูปแบบของแต่ละคนนะเนาะเราก็สามารถปรับได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง หมื่น กันเลยทีเดียวนะฮะโอเค อันต่อมานะครับผมก็คือ Physics Object Scale นั่นเองนะครับผมตรงตัวตามชื่อนะครับผมก็คือขนาดของตัว particle หรือไอชิ้นๆที่มันร่วงๆมาเนี่ยนะครับผมโดย default แล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ ก็คือขนาดเท่านี้นะครับผมแต่ว่าเราก็สามารถปรับได้เหมือนกันนะครับผมน้อยสุดก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับผมและใหญ่สุดก็คือ สี่จุดศูนย์ นั่นเองนะครับซึ่งถ้าปรับใหญ่เกินเนี่ยมันก็จะค่อนข้างจะเต็มหน้าจอนิดนึงนะฮะแล้วก็มันก็จะเพิ่มความแหลกให้เครื่องด้วยนิดนึงเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครอยากจะปรับประมาณไหนก็สามารถจะแต่งได้นะครับผม option ต่อมานะฮะก็คือตัว collapse block นั่นเองนะครับผมตัว collapse block นะครับผมคือถ้าเราเปิด option นี้ไว้เนี่ยก็ถ้าเป็นพวกดินหรือทรายอย่างเงี้ยเวลาขุดมันก็จะร่วงลงมาหมดเลยนะครับผมต่อๆกันนะฮะแต่ว่าถ้าเราปิดเนี่ยตัวดินที่เราขุดเนี่ยมันก็จะไม่ร่วงทั้งแถวนะฮะมันก็จะขุดออกได้ทีละบล็อกทีละบล็อกเหมือนไหมครับปกติทั่วไปนะครับผม ออปชันต่อมานะฮะก็คือ drop blocks นั่นเองนะครับผมหรือก็ตรงตัวเลยนะฮะก็คือ drop item นั่นเองนะครับผมถ้าเราเปิดไว้เนี่ยเวลาที่บล็อกมันมี animation drop ออกมาเนี่ยมันก็จะ drop ตัวบล็อกนั้นมาให้ด้วยอย่างเช่นเราขุดต้นไม้เราก็จะได้ไม้เพิ่มมาด้วยแต่ว่าถ้าเราปิดไว้เนี่ยเราก็จะไม่ได้ไอเทมส่วนนั้นออกมานะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนออปชันสุดท้ายที่ผมอยากจะให้ดูนะฮะก็คือตัว Collapse Speed นะครับผมซึ่ง Collapse Speed เนี่ยก็คือความเร็วของตัว Particle Block หรือ Mob ที่จะร่วงลงมานะครับผมโดยที่ default เนี่ยจะอยู่ที่ สิบ tick นะครับผมก็สามารถปรับได้นะฮะถ้าเราปรับอยู่ที่ศูนย์เนี่ยมันก็จะหล่นแบบทันทีเลยนะครับผมแต่ถ้าเราปรับให้มันสูงขึ้นนะครับผมซึ่งสูงสุดคือ ห้าร้อย เนี่ยยิ่งค่าสูงนะฮะการพังทลายของบล็อกต่างๆเนี่ยมันก็จะช้าลงนะครับผม ซึ่งจริงๆนะฮะสำหรับตัว mod นี้เนี่ยก็มีพวกออปชันอื่นๆเพิ่มอีกเล็กน้อยนะฮะที่จะสามารถปรับได้เหมือนกันแต่ว่าอันนี้ก็ลองโหลดมาเล่นกันดูได้นะฮะผมว่ามันปรับเปลี่ยนอะไรยังไงบ้างซึ่งมันก็เป็นอะไรเล็กๆน้อยๆแหละนะครับ ส่วนข้อดีอีกอย่างหนึ่งสำหรับตัว mod ตัวนี้นะฮะก็คือเจ้า mod Physics Mod เนี่ยมันสามารถใช้ร่วมเล่นกับ Shader ได้นะก็คือถ้าใครอยากจะเล่นให้มันสมจริงมากยิ่งขึ้นนะฮะก็สามารถใส่ Shader Pack ได้พร้อมกับใช้ mod นี้ไปด้วยนั่นเองนะครับผม ก็จบไปแล้วนะผมสำหรับการรีวิวตัว Minecraft Physics Mod นั่นเองนะครับผมก็ถ้าใครสนใจที่อยากจะลองเอาไปเล่นกันดูก็สามารถโหลดไปเล่นกันได้นะครับผมตัว mod นี้เนี่ยก็มีทั้งเวอร์ชันสำหรับ Forge และก็ Fabric เลยนะฮะสำหรับ Minecraft หนึ่งจุดสิบหกจุดห้า นั่นเองนะครับผมและก็สามารถใช้เล่นกับ Multiplayer ได้ด้วยนะครับผมหรือก็คือเปิดเซิร์ฟเล่นกับเพื่อนได้นั่นเองนะครับ อ่ะฝนตกเฉยเลยพี่ฟิลนั่นแหละครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะลองเล่นก็สามารถโหลดได้ที่ลิงก์ใต้ description เลยนั่นเองนะครับผมจริงๆ mod ตัวนี้เนี่ยก็เพิ่งปล่อยมาเมื่อไม่กี่วันที่แล้วนะครับผมก็ยังไงก็มันอาจจะยังมีบั๊กบ้างเล็กๆน้อยๆยังไงก็รออัปเดตในเว็บของ CurseForge เอาละกันนะครับผมยังไงก็อย่าลืมไปโหลดกันมาเล่นด้วยละกันนะฮะ ก็ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยละกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ามั้ง นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย